ครับ1105ไปเราก็จะลอง test ให้ถ่านน้ำไม่ทุกตัวนี้แหละ สวยๆเดิมๆไปฟังเสียง ผมด้วยมือให้แล้วครับไม่ต้องห่วง โอเค ไม่ดันไม่ไอไม่หลวมครับ โอเคไม่หลวมไม่ไอ ตัดเลยนะครับ โอ้แรงอัดแรงเหวี่ยงเนี่ยรุ่นนี้มาเดิมๆนะผมยังไม่ตั้งรอบต่ำให้นะปกติมันอาจจะต่ำกว่านี้พี่ไปตั้งเอาเองครับผม